ฝั่งขวาหมดหน่อยกว่า รอบหน้าต้องเจียจานเลยเด้คุณพี่นี่
นะ
รอบหน้าต้องเจียจานเลยเด้
ไม่เกียร์หรอก
นะ
ตัวหนังสือมันลบอยู่
สี
เกียร์หลายรอบอยู่นี่ตั้งเกียร์หลายรอบอยู่ตัวมันบ่
แล้ว เจียสู้รอบที่เปลี่ยนผ้าเบรกนะ
ฮะ
เปลี่ยนผ้าเบรกเขาก็เจียจานไป
เปลี่ยนหัวไปแค่นึงก็บ่เกียร์นี่หายังเรียบอยู่นี่
นี่สันนี่ เจียให้นี่
มันฉลองเกียร์ทั้งเกียร์บาง
ไอ้ว่ะเจียมันก็ แห้งเรียบกว่าเก่าว่าแห้งใส่
เกียร์ก็กระบางก็นั่นแหละ เกียร์ไปเลย
มันก็ใส่ดีกว่าเก่าดิ
หนาวเขาเป็นห้อยอยู่นี่หมดนี่
ก็เดี๋ยวแย่กันวันนี้ ใส่ยาก
ถือข้างอยู่บ่
เล็ก
ฮะ
เล็ก
มันก็จะเป็นห้อยสิ ห้อยอย่างโอ้โห
เอ๊ะว่าตัวนี้เลย
ว่ามันหนาเลยถูกันดอก
เอาเหยียบอะไรเขาแน่
เบื้องข้างบ่ได้แน่นคือข้างบนคือบ่ได้ใส่ตัวนี้บ่
บางทีที่ ฟังคุณแน่นกว่า
ข้าง เออข้างพุ่นแน่นกว่าบ่
แน่
มันขันนี่บ่ได้แน่นบ่
แน่นแล้ว
ข้างพุ่นยังปึกอยู่ เจ้าข้างบ่ขึ้นมาข้างพุ่น
โดดไป
ฝั่งนี้มันสิทธิ์เยอะ
ฟังพี่มันหลวมกลัวบ่ ฟังพี่หลวมกลัวฟังคุณบ่
ฮะ บ่โยกเลยคือกัน บ่โยกเลย
แสดงว่าลูกหมากนี่ ฟังคุณแน่นกว่า เย้
9 โมงแล้ว
แต่เว้ยถอดตัวนี้บ่
รอประกอบกัน
เว้ยถอดตัวนี้